ชีวิตบ้านๆสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาแกงตัวต่อใส่หน่อไม้ส้มนะคะ วันนี้ได้ตัวต่อมาจากนานะคะ เรามาเริ่มกันเลยจ้ะเพื่อนๆ วัตถุดิบของเราก็จะมีใบมะกรูด ตะไคร้และก็ตัวต่อหน่อไม้ส้มที่ฟ้าทำเองเลยนะคะ พริกนะคะ อันดับแรกนะคะ ทุบตะไคร้ก่อนนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ ใบมะกรูดแล้วก็จะฉีกนะคะ พริกแล้วก็จะตำให้ละเอียดค่ะ นี่นะคะ ตัวต่อของเราที่เราได้มาค่ะ อันดับแรกนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ พอน้ำเดือดเสร็จก็เทพริกที่เราตำไว้ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยตะไคร้และก็และก็ใบมะกรูดที่เราฉีกเป็นชิ้นๆไว้เลยนะคะ ใส่ลงไปรวมกันเลยค่ะ พอน้ำเดือดเสร็จแล้วนะคะ เทตัวต่อของเราลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตัวต่อของฟ้าใหญ่มากเลยนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเทหน่อไม้ส้มที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ คนๆให้เข้ากันแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ตอนแรกฟ้าจะใส่น้ำปลาประมาณ สองช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็เราก็จะใส่น้ำปลาร้าประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ชูรสผงนัวของเราครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบแมงลักลงไปนะคะ เพิ่มความหอม ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ข้าวคั่วประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆ ชิมดูถ้ารส <coughs> ชิมดูถ้ารสชาติโอเคก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆขาด รสชาติขาดอะไรก็สามารถปรุงเพิ่มได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงตัวต่อ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ